ครับกลับเข้าสู่ช่วงคลายทุกข์กับ เอส พี News นะครับช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวนะครับมีความทุกข์นะครับอยากจะร้องเรียนร้องทุกข์กับเรานะครับ
ครับผม
ครับ
ได้ทางไหนบ้างครับอาเติม
ครับผมก็มีนะครับทางเว็บ society people news at gmail dot com ครับผม
ครับผมครับ
ฮะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ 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 เก้า แปด ครับผม
ครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมครับทางมีทางไหนอีกไหมป่าเต๋า
ก็มีทาง Face Facebook ครับ
อ๋อทาง Facebook
ครับเอส
ฮะ
ครับ
พี เว้นวรรค New แล้วก็เว้นวรรค Thailand ครับ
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 ครับก็อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์จากชาวบางบัวทองครับ
ครับ
ที่ใช้ยวดยานบนท้องถนน นะครับ
บางบัวทองอีกแล้ว
บางบัวทองอีกแล้วครับอันนี้ก็ต้องไปพิจารณากันหน่อยนะครับว่า
เมืองกำลังโตเมืองกำลังโต
เมื่อก็มีสิ่งวุ่นวายเข้ามาเยอะ
อืม
เมืองกำลังโตเรา
ครับ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นจุดนะครับจุดที่สำคัญจุดที่ล่อแหลมนะครับทีมงานเราลงพื้นที่ไปเฝ้าดู
ครับ
นะครับเพราะว่าได้รับร้องเรียนจาก ชาวที่ใช้ชาวบ้านที่ใช้รถใช้ถนนว่าเวลาจะเลี้ยวสี่แยกวัดใจเนี่ยเรียกสี่แยกวัดใจ
อืม
สี่แยกเนี้ยจะต้องบางครั้งถึงเกือบจะมีเรื่องกันเลยทีเดียว
ครับแถวไหนอ่ะครับ
อืม
ตรงสี่แยก เทศบาลบางบัวทอง
อืม
ตรงปากทางเข้าโรงพยาบาลชลดา หน้าหมู่บ้านชลดา
อืม อืมครับผม
ครับผมตรงนี้ ทีมงานเราไปดูแล้วมีไฟเขียวไฟแดงแต่ไม่ได้ใช้
ครับ อืม ทำไมอ่ะ
อ่ะแต่ตอนเย็นๆเนี่ยหรือว่าตอนช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยก็จะมีมีเจ้าหน้าที่มาโบก
อืม
เป็นบางบางวัน
ไม่แล้วไฟเนี่ยมันเสียเลยว่าไงอ่ะเอา
อืม
ไม่ไม่เสียมันไฟมันหน้างอ ไฟมันคว่ำหน้า
ไม่เต็มใจทำงาน
ไม่เต็มใจทำงานแล้วครับ
อืมเพราะอะไรเอ่ย
อันนี้ไม่ทราบว่าเพราะอะไร
อืม
แต่ก็ไม่มีการแก้ไขนะ
แต่เอาลองยกตัวอย่างเลยว่า
ครับ
ไอ้ความวุ่นวายที่เกิดเนี่ย
อ่า
มันมันเป็นยังไงไหนไหนลองยกตัวอย่าง
สมมุติว่าตรงสี่แยก
ครับ
มาทางตรง
อืม
อือฮึ
จะเลี้ยวเข้า ใช่ไหมครับก็ต้องชิดเลนขวา
ครับ อืม
ถูกไหม
ครับ
ฝั่งตรงข้ามจากหมู่บ้านชลดาจะมาทางโรงพยาบาลชลดา
ครับ ครับ
ก็ตรงข้ามมา
ครับ
รถทางตรงมาที่จะวิ่งเข้าตลาดบางบัวทองก็
ครับ
อืม
ติดแล้ว
ครับ
อืม
ทางตลาดบางบัวทองวิ่งสวนเพื่อจะไปสี่แยกบางพู
ครับ
ก็มาอีก
ครับ
ไม่มีใครยอมใครครับ
ครับ
ก็เป็นการจับกลุ่มกันอยู่ตรงกลาง
อ
ไปไม่
<laughs>
ื
ได้
ม
ไม่มีใครแก้ไขใครจะเคลียร์ได้
ไม่มี อือฮึ
ผมถามว่าคันหน้าถ้าเป็นคันที่มีอารมณ์ร้อนหน่อย
ครับ ครับ
ก็จะโมโหคันหน้าประจันหน้าด้วยกันอยู่เนี่ย
อ่า อ่าครับ
อืม
เนี่ย เหตุตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเป็นประจำทุกวันจนเขาทนไม่ไหวก็มาร้องเรียนกับทางรายการเรามาร้องเรียนกับทางทีมงาน
อืม
อืม
เรา
ครับครับถ้าจะอย่างที่ว่านะถ้าเจอถ้าเจออย่างป๋าเติมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เอาไปกันก่อนอะไรเงี้ยแต่
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าเจอคนอารมณ์ร้อนยุ่งนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มันจะเกิดเหตุบานปลายกันใหญ่โต
นั่นแหละนั่นแหละ
ผมว่าอันเนี้ยที่อธิบายไปเนี่ยชาวชาวบางบัวทองชาวนนทบุรีน่าจะหลับตานึกภาพออก
อืม ใช่
แล้วอย่างนี้จะแก้ไงอะครับ
อ่าก็ต้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่จริงๆแล้วอยู่ข้างเทศบาลด้วยเทศบาลทำอะไรได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่ามันพื้นผิวจราจรยังไงก็เป็นของ
อ่าเป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ดี
ทางเจ้าหน้าที่เข้าไป
ครับ ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าเอ่อก่อนหน้านี้ ตรงข้ามโรงพยาบาลบางบัวทองเนี่ย
อืม
แถมยังมีนี่อีกนะ มีเป็นขาวแดงนะยังมีแท็กซี่มาจอดแบบเป็นเรียงรายด้วยก่อนหน้านี้นะแต่ช่วงนี้ตั้งแต่ที่เราเอ่อทำเรื่องแท็กซี่ไปเนี่ยแล้วเรา
อืม ฮะ
อืม
ลงไปในเอ่อ เฟซบุ๊กร้องเรียนเนี่ยของเราเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วงนี้หายไป
ก็ยังดีก็ยังดี
อืม ก็แสดงว่าได้ผล
ได้ผล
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 ดีขึ้นดีขึ้นแต่แต่จะมามีปัญหาไอ้จุดตัดตรงเนี้ย
ใช่ดีขึ้นดีขึ้น นี่แหละ จุดตัดตรงนี้นี่แหละจุดตัดตรงนี้จุดเป็นสี่แยกสี่แยกนี้
อืม
โหวัดใจครับ อ่าถ้าสมมติว่ารถคันแรกเนี่ยเขาเลี้ยวขวาไปนะถ้ามาจากสี่แยกบางพูที่จะที่จะมาเลี้ยวเข้าตรงโรงพยาบาลชลดาเนี่ย
อือฮึ
คันแรกเลี้ยวไม่ได้
อือฮึ
อืม
คันที่ต่อคันแรก ใจร้อนรอไม่ได้
ครับ อืม
เลี้ยวซ้ำมาอีก มันเป็นการที่
เป็นทั้งวันไหมหรือว่าเป็นเฉพาะเวลาเร่งด่วนเช้าเย็น
เป็นทั้งวันแล้วครับตรงเนี้ย
โอ้โหเสี่ยง
ผมว่าผมว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวตรงเนี้ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาต้องออกมาให้เหตุผลนะ
ใช
อย่างแรกอย่างที่เอาพูดเมื่อกี้เนี่ย
่ ครับ
ครับ
สัญญาณไฟมี
ใช่มีแต่ไม่ได้ใช้อ่ะ
ทำไมถึงไม่ใช้
ใช่
ครับ
คือถ้าคิดว่าแยกตรงเนี้ยจะไม่ใช้สัญญาณไฟ
ใช่
ครับ
ก็ควรจะวางแปลนมาตั้งแต่แรกว่าเอ้ยเราไม่ควรติดมันผมว่าอย่างแรกเปลืองงบประมาณแล้ว
ใช่ ใช่
อืม
คือติดไปแล้วไม่ได้ใช้
แต่ไม่ได้ใช้
ผมผมถามหน่อยว่าทางเขาเนี่ยจะชี้แจงกับประชาชนยังไง ติดแล้วตู้กดก็มีแต่ไฟก็คว่ำหน้าลงมาใช้ก็ไม่ได้ใช้
อืม
อืม
อืมไอ้ที่คว่ำหน้า เนี่ยมันเพราะมันเสียแล้วไม่ได้รับการแก้ไขหรือเปล่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นในเขตของนครบาลเนี่ย
ครับ
อืม
สัญญาณไฟเนี่ยเขาขึ้นกับทางกทมนะ
ใช่ใช่
อืมครับ
ไม่ได้ขึ้นกับทางเจ้าหน้าที่อันนี้ก็ต้องฝากตือฝากถึงเทศบาล
เออใช่ เทศบาลใช่เพราะอยู่หน้าเทศบาลด้วย
ว่า ว่าสัญญาณไฟตรงเนี้ยมันเป็นงบของทางเทศบาลเขา
ใช่
ครับ
หรือเปล่าที่เขาลงมาดูแล
ครับ
ใช่ใช่
แล้วตั้งใจจะไม่ใช้หรือว่ามันเสียแล้วไม่ได้แก้
ไม่มีคนกดมั้ง
บางทีเดี๋ยวนี้มันตั้งอัตโนมัติได้ไหมอ่ะป้าเต๋า
มันมันก็ได้ครับแต่มันก็ต้องดูเทคโนโลยีของเขาตัวตรงเนี้ยว่าเพราะสมัยนี้ถ้าในเขตนครบาลเนี่ยเขาใช้รีโมท
ใช่ใช่ ใช่
เจ้าเจ้าหน้าที่ลงมายืนตรงสี่แยก
อืม ครับ
ใช่
แต่ก็มือก็กดรีโมทสัญญาณไฟได้
อืม
อืม
นี่นี่ตรงเนี้ยสำคัญอันตรายไม่ใช่ว่า
อืม
เอ่อยวดยานพาหนะเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแต่รถใหญ่อย่างเดียวรถเอ่อวินมอเตอร์ไซค์เอ่ยมอเตอร์ไซค์เอ่ยรถเนี่ยรถจักรยานเอ่ย
ครับ อ่าใช่
แล้ว
อือฮึ
ตรงนี้มันวุ่นวายมาก
ตรงนั้น เป็นชุมชนด้วยใช่ไหม
เป็นชุมชนครับก็คือหน้าโรงพยาบาลด้วยหน้าเท้ศบาลด้วยหน้า
โอ
อืม
หมู่บ้านใหญ่ด้วยหน้าหมู่บ้านชลดาด้วย
เออ เออ
อืม
ตรงนั้นก็จะมีธนาคารไทยพาณิชย์ด้วย
เออเออ
อืม
เซเว่นก็มีตรงนั้นวินมอเตอร์ไซค์ก็จอดรถตู้ก็มาจอดรับคนตรงนั้นอะไร
โอ้โห มัน
อืม
โอ้โหเยอะแยะหมด ช่วงเวลารถติดมาดูได้เลยตรงนี้ตอนเช้าติดมาก
เอาอีกแล้วเรา เราพูดถึง เรื่องระเบียบวินัยบนท้องถนนเนี่ย
ใช่
ครับ
มาหลายเทปแล้วนะ
ใช่ คือมันแก้ไม่ได้สักทีไงตรงเนี้ยมันขาดความเด็ดขาด
อืม อืม
อืมครับ
เรื่องนี้เอ่อมันยืดยาวมาเนี่ยสี่แยกเนี้ย
ครับ
คือแล้วไฟเนี่ยก็ เสียมาเป็นเวลานานแล้วก็ไม่มีการใช้
อืม
ครับ
เนี่ยตรงนี้เราหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยควรแก้ไขเพราะว่าก่อนที่มันจะเกิดเหตุ
ครับ ครับ
ไม่เกิดเหตุเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เกิดเหตุ
วัวหาย
วสี่สิบรถชนก็เกิด
อ่า
อืม
เหตุสองศูนย์ศูนย์
โอ้ย มันจะสองศูนย์ศูนย์กันซะมากกว่าอะไรตรงเนี้ย
เออเอาไม่อาวุธมือก็อาวุธมีดอะไรประมาณนี้ครับก็คือตรงนี้สี่แยกวัดใจจริงๆ
ครับ ครับ
คือถ้าใครกล้าได้ออกถ้าใครไม่กล้าจอดรอไป
ครับผม
อืม
นี่แล้วบางที ไปถึงกลางคันแล้วอ่ะ ไอ้ทางนู้นก็สวนมาทางนี้ไม่มีใครยอมใครอ่ะ
ครับ ครับ
อืม
นี่คือพอเรามาพูดถึงวินัยแล้วก็ต้องมาพูดถึงจิตใจคนด้วยว่า
ครับ
คนเราเนี่ยต้องรู้จักให้อภัยกันรู้จักเอ่อ อะไรอ่ะยอมอ่ะรู้จักยอม
เอาอย่างนี้พูดง่ายๆถ้าเคสเนี้ยยังไม่ได้รับการแก้ไขป่าเต๋า
อืม
ครับ
คนที่ผ่านตรงนั้นทำใจเย็นๆนิดหนึ่งกันแล้วกัน
เออใช่ใช่แต่
นะ ก็คือหนักนิดบางหน่อยยอมกันไป
ครับ ครับ ครับก็ทางทางรายการของเราก็จะ
ครับ ครับ
ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้นะครับแล้วก็จะอำนวยความสะดวกประชาชนนะครับที่ร้องเรียนมาทางเราเป็นเอ่อเป็นอย่างดีแล้วก็บอกว่าประชาชนก็เหมือนกับพี่น้องเรา
ได้ ครับ ครับ ครับผม ครับ
อย่างนี้ครับเราก็คิดอย่างนี้กับทุกท่านนะครับที่ร้องเรียนกับทางรายการเรานะครับ
ครับผม ครับ ครับครับ
ครับช่วงนี้นะครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามี
ใช่
ช่วงใหม่
ใช่ช่วงหน้าไปพบกับตำรวจเพื่อประชาชนกันครับ
ครับ